ไม่ได้วะ
Face, you know that I can wait up. ใจจะเป็นเสือของ baby ที่ไม่ต้องทำอะไร boy you fit in me
ขยับกล้อง โอ้ไม่ได้เปลี่ยนภาษา
ก็เราเข้ากันได้มันแบบกำลังดี I'm a better than you my baby T Boy you are my baby T Boy you are my baby T ก็เราเข้ากันได้มันแบบกำลังดี Boy you are my baby T ไม่มีใครกันไม่ like you เธอเองก็รู้มีแค่เธอเวลาที่ฉันต้องการมากที่สุดตอนที่ที่ฉันมันกับเธอ
เดี๋ยว เลื่อนกล้องไป เรื่อย
Baby I'm sorry ในบางทีที่ทำให้เธอยังรู้ในฉันผิดที่เธอต้องการจะ tell me เธอคือคนเดียวที่ฉันจะไม่ยอมเสียอีก Baby T E E you and me E E ต้อง D
โอ้ย
E E จะเราได้เจอกันอีก
กล้องแล้วขยับกล้องอยู่
Baby please kiss you
มันพิมพ์ไม่ ได้
kiss me Baby T E E กำลัง D
โอเค
E E You know you know ว่าฉันคิดถึงเธอ so pick up the phone Turn me on ที่ I've been through shit. Let me see your face. You know that I can wait up. ใจจะเป็นเสือของมัน baby T ไม่ต้องทำอะไร boy you fit in me ก็เราเข้ากันได้มันแบบกำลัง
ก็เปลี่ยน พี่แฟรงค์ทาครีมนานเกินไปแหละ หายแหละ ไม่มีใครเม้นหนูแหละ
It's a K K B ทำไมชอบมองด้วยตาและเหมือนอยู่ได้ แบบดูไม่ค่อยน่าไว้ใจ
ทำอะไรกันอยู่คะ อยู่จังหวัดไหนกันบ้างคะเนี่ย
แอบเนียนอีกและบอกว่าอย่าเพิ่งมาไกล
อยู่ที่ไหนกันบ้างเอ่ย
ก็ช่วยเธอยังหน่อยได้ไหม นัดไปเดินดินเนอร์ที่ห้องเธอสองต่อสองชวนไปดู Netflix เงียบเงียบกันถึงที่นอน กระจูกระโจมไม่ทันตั้งตัว
สวัสดีค่ะ
เธอหน้าตายิ่งดูน่ากลัวเธอปากอย่างนี้ฉันใจเต้นรัว คิดดีไม่ได้ ไม่ได้เลยอ่ะอ่ะ
อุ๊ย สวัสดีค่ะพี่ปอ
คิดดีไม่ได้ ไม่ได้เลยอ่ะอ่ะใส่ดูสิมันติดติดมากลางวันไม่ได้เธอชอบมาติดติดคิดดีไม่ได้เลยเลิกคิดเธอทำอะไรทำอะไรเธอ
หักอก ใคร ใครหักอก
เธอทำอะไรเธอไม่คิดบ่อยก็ไม่ได้กลัวอันตรายก็จะนิดหน่อย
หนูไปหักอกใคร ขอคุยดู
Don't look at me I can see what you want boy Can you slow it down ฉันไม่ได้รีบอะ
ดูเป็นอะไรกันนะเนี่ย
ทำให้ใจดีเธอก็รับผิดชอบทำตัว crazy Not a bad boy but a little bit naughty แต่ถามว่าชอบไหมฉันคงต้องตอบว่า
ไอศครีมยังไม่ นอนนอน ดึก
maybe นัดไปเดินดินเนอร์ที่ห้องเธอสองต่อสองชวนไปดู Netflix เงียบเงียบกันถึงที่นอน
รอเล่นไหมคะ คิดถึงไอริสอะพี่ปอ อืมอืมอืม ปวดหัวกับนางมาก ทำไม
มันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่พอไปรักใครก็ไม่เคยทักไป มันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่กินเหล้ามาตลอด มันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่เธอไม่สนใจที่เธอมองข้ามไป เพื่อนคนนี้ไม่เคยจะอยู่ในสายตาเธอเลย
ชื่ออะไร
ที่ทั้งที่เขาก็รักจริงไม่เคยจะทอดหรือจะทิ้งไม่เคยจะทำให้ใครต้องเสียใจ แต่เพราะว่าเขาไม่ขี้อายก็เลยไม่กล้าพูดออกไปได้แต่ฝากฉันมาถามว่าเธอจะมีใจบ้างไหมถ้าได้รู้ว่าเพื่อนฉันน่ะชอบเธอ
วันนี้คนดูน้อยๆเนาะ สงสัยไม่มา
และเธอจะชอบเขาบ้างไหมถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่เลิศเลอ
อุ๊ยโจเข้ามาแล้วเหรอ
และเธอจะรำคาญบ้างไหมถ้าเขาชอบเนียนเนียนมาอยู่ใกล้เธอก็ไกลประมาณเนี้ยได้ไหมใช่เลยฉันเองคือเพื่อนคนนั้นแหละ
อืม
โอเค ฟังนะ คือเรื่องมันเป็นงี้ มันรู้ว่าเธอชอบคนตลกก็เลยต้องฝึกเล่นมุกตลอดฝึกเล่นมุกตลอดฝึกเล่นมุกตลอดไม่รู้ว่าเธอจะชอบมันไหมถ้ามันไม่คนไม่ค่อยตลกคนไม่ค่อยตลกเฮ้ยถูกแล้ว
เธอยังสงสัยจะพูดอยู่จริงไหมนี่มันเป็นใครก็บอกเลยว่าเธอจะเซอร์ไพรส์เรื่องที่ถูกใจฉันก็แค่มาพูดแต่
สวัสดีค่ะ พี่ปอดูนานเขินเนี่ย
มากกว่าเธอได้รู้จั
<laughs> พี่ปอไม่ไลฟ์เหรอ
เขาก็รักจริงไม่เคยจะทอดหรือจะทิ้งไม่เคยจะทำให้ใครต้องเสียใจ แต่เพราะว่าเขาไม่ขี้อายก็เลยไม่กล้าพูดออกไปได้แต่ฝากฉันมาถามว่าเธอจะมีใจบ้างไหมถ้าได้รู้ว่าเพื่อนฉันน่ะชอบเธอ และเธอจะชอบเขาบ้างไหมถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่เลิศเลอ
เรียกชื่ออะไรยิ้มหวาน
และเธอจะรำคาญบ้างไหมถ้าเขาชอบเนียนเนียนมาอยู่ใกล้เธอก็ไกลประมาณเนี้ยได้ไหมใช่เลยฉันเองคือเพื่อนคนนั้นแหละ
ป้าเอ๋ย นายเห็นไหมไม่รู้พูดอะไรเลย
เธอจะมีใจบ้างไหมถ้าได้รู้ว่าเพื่อนฉันน่ะชอบเธอ
แล้วเธอจะชอบเขาบ้างไหมถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่เบลอ แล้วเธอจะ
พี่แฟรงค์หายไปไหนเนี่ย
รำคาญบ้างไหมถ้าเขาชอบเนียนเนียนมาอยู่ใกล้เธอก็ไกลประมาณเนี้ยได้ไหมใช่เลย
ทาครีมนานเกินไปละ
เธอถามจริงนะ
กดใจอ๋อ
ว่าเธอจะมีใจบ้างไหมถ้าได้รู้ว่าเพื่อนฉันน่ะชอบเธอแต่เธอจะชอบเขาบ้างไหมถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที
อุ้ยม่านตก คิมบอก เขาเขากลับมาดูเลย
ลาย เธอจะรำคาญมันไหมถ้าเขาชอบ
รีบปัดแขน เกินไปเปล่า
มาอยู่ใกล้เธอก็ไกลประมาณนี้
ไปเล่นเกมก่อนค่อยมาดูก็ไลฟ์นานอยู่
ฉันเองคือเพื่อนคนนั้นแหละ
สวยๆพี่มนตรีขอบคุณค่ะ
YouTube Premium คือ YouTube แบบไม่มีโฆษณา
มันไม่มี YouTube Premium
และมาพร้อมกับแอป YouTube Music
ฟังโฆษณาไปแล้วกันนะ
สมัครสมาชิกหนึ่งครั้งได้ สอง แอป ทดลองใช้ฟรีหนึ่งเดือน
ข้ามก่อน เรียกบ่อย ก็มันไม่มีคนเม้นพิมพ์กับหนูอ่ะ เข้ามาดูเลยไม่รู้เขาก็เงียบกันไปหมดเลย ยังทาครีมไม่เสร็จเลย อันนี้พี่ทาหรือพี่อาบ น่ารักจุงเบย
รู้ว่ามีคนแอบชอบเธอแทบไม่มีใครรู้
ไปทาครีมไม่เสร็จไป
เคยบอก
ไป
ท่าทีที่ไม่แสดงออกก็รู้ว่าเราไกลกัน ต่างมีวิชั่นกันเลยได้แต่คิด
ยิ้มอะไร
อยู่ในใจ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ก็ทำได้แค่คอยห่วงรักเธออยู่ห่างๆช่วยอะไรได้บ้างก็ช่วยไป
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ทำใจ ให้รู้ไว้ เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันได้แต่มองเธออยู่แค่ไกลๆได้ห่วงใยได้ดูแลเธออยู่แค่ใกล้ๆไม่เป็นไร
ตาสะออนน่ารัก น่ารักขอบคุณค่ะ นอนดึกกันเนาะ
ได้เท่านี้ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคนที่สายตาสั้นเอาแต่คบคนนั้นที่ใกล้
เนยม่านมันร่วงอีกแล้วอะ
หวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะ
ตกใจนะเมื่อกี้
เมื่อมามองฉัน คนที่ไกล
มาพงมาผีอะไรนะ
ก็พอ
<laughs> อุ้ยความความไม่เห็นเลยอยู่ในกล้องด้วยนะ
ยังหวังเอาไว้ว่าสักวันเธอจะมามอง
กูต้องอยู่อย่างนี้เหรอ
อืม
เห็นสักครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะน่ารักขอบคุณค่ะไม่ไปไหนหรอคะวันนี้ไม่ไปอะค่ะ
ให้ฉันได้ ไม่
วันนี้ไปทั้งวันละช่วงเช้า
ตา เธอ เพื่อเธอจะ
ไม่เห็นไม่เห็นเนยไม่อยู่นี่ดิถ้าอยู่ตรงเนี้ยจะเห็นแต่ถ้าอยู่นั่นไม่เห็น
ใจ ไป
มันเป็นเงาไงเพราะว่า
ทำได้แค่คอยเป็นห่วงรักเธออยู่ห่างๆ
เปิดไฟข้างนอก เห็นเนี่ยเห็นชัดเลย
บ้าง
ชัดกว่าเดิมอีก
ไป ทำใจ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลบให้แล้วก็มาอยู่ตรงนี้
เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉัน
ทำไมอ่ะ เห็นครับ เนยมีคนพิมพ์ว่าเห็นครับ
เธออยู่แค่ใกล้ๆได้ห่วงใย
จะเห็นอะไรกันไม่รู้
อยู่แค่
ไม่เห็นมันไม่เห็นแล้ว
ไม่เป็นไร ได้เท่านี้ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคนที่สายตาสั้นเอาแต่คบคนนั้นที่ใกล้ตัว
ไม่เห็นแล้วเออเขาบอกว่าไม่เห็นแล้วเนี่ย
เมื่อมามองฉัน คนที่ไกล ก็พอแล้ว
โอเค ในวันนี้แข่งเป็นหัวแถวกับพี่แฟรงค์เหรอ
เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันได้แต่มองเธออยู่แค่ใกล้ๆได้ห่วงใยได้ดูแลเธออยู่แค่ปลายๆไม่เป็นไร
ยังไม่ได้ตัดคลิปเลยอะ
ได้เท่านี้ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคนที่สายตาสั้นเอาแต่ขอคนนั้นที่ใกล้ตัว
นั่งทำงานเลยดีไหม ยังไม่ตัดคลิปเลย
หวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะตาพระมัวมามองฉัน
อาจารย์จะเอาคลิปวันไหนก็ไม่รู้
คนที่ใกล้
ไม่เห็นพูดอะไรเลย
ก็พอแล้ว ก็พอแล้ว
หาคนตัดคลิปให้ด่วนค่ะ
กลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันได้แต่มองเธออยู่แค่ไกลๆได้ห่วงใย
กินไหมคะ ฮะ มันไม่เห็นเนี่ย ลบให้แล้วนะ
ไม่เป็นไร
เห็นแต่หัว
ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคนที่สายตาสั้นเอาแต่ขอคนนั้นที่ใกล้ตัว
กินแล้วดึกขนาดนี้
หวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะตาพระมัวมามองฉัน
ไม่เห็นในเงาก็ไม่เห็น
คนที่ใกล้ ก็พอแล้ว
วันนี้อ่อมๆเนาะ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย